เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้รถเก๋งมาสด้า 2 บนถนนกาญจนาภิเษกกม.ที่ 77 ต.เชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จ.พระนครศรีอยุธยาทำให้นางสาวสุริรัตน์มนัสสิริอมรนางแบบสาวคนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาซากรถ สลดนางแบบสาวสวยควบเก๋งฝ่าสายฝนเสียหลักชนกาดเรนริมถนนพลิกคว่ำเกิดไฟลุกท่วมติดอยู่ในรถหนีออกมาไม่ได้ถูกไฟคลอกร่างดับทุรนคาซากรถคาดสาเหตุจากฝนตกถนนลื่นประกอบกับถนนอยู่ระหว่างซ่อมแซมผิวจราจรไม่มีไฟส่องสว่างจนมาเกิดอุบัติเหตุน่าเศร้า อุบัติเหตุสยองฆ่าชีวิตนางแบบสาวรถคว่ำถูกย่างสดเสียชีวิตคารถรายนี้เปิดเผยเมื่อเวลา 1:30 น.วันที่ 25 กันยายนร้อยตำรวจโทณัฐกรดำรงธนวรรณรองสว.สอบสวนสภ.บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับแจ้งมีอุบัติเหตุเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำมีไฟลุกไหม้บนถนนกาญจนาภิเษกทางหลวงหมายเลข 9 กิโลเมตรที่ 77 ขาเข้ามุ่งหน้าบางบัวทองพื้นที่หมู่ 3 เชียงรากน้อยนำกำลังตำรวจประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลเชียงรากก้นและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งมาสด้า 2 สีน้ำตาลทะเบียน6ก6860 กรุงเทพมหานครพลิกตะแคงข้างอยู่บนถนนคู่ขนานมีเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำสกัดใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเพลิงสงบแต่เผาผลาญรถวอดทั้งคันในซากรถพบศพคนขับเป็นหญิงถูกเฟือกฟลากรอดคลาดปรังตอตะโกทราบชื่อภายหลังคือนางสาวสุริรัตน์หรือแอลมนัสสิริอมรอายุ 34 ปีสาวสวยอาชีพนางแบบถ่ายชุดว่ายน้ำและถ่ายแฟชั่นทั่วไปบ้านอยู่เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพออกจากซากรถนำส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลบางปะอินจากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุมีฝนตกตลอดเวลาประกอบกับถนนสายดังกล่าวมีการปรับปรุงซ่อมแซมผิวการจราจรและค่อนข้างมืดไม่มีไฟส่องสว่างบริเวณราวเหล็กกาดเรนริมถนนมีรอยเฉี่ยวชนเศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายขับรถฝ่าสายฝนมาถึงจุดเกิดเหตุถนนลื่นทำให้รถเสียหลักพุ่งชนกาดเรลจนพลิกตะแคงเกิดเพลิงลุกไหม้ผู้ตายได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถไม่สามารถหนีออกมาได้ทำให้ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาซากรถ นายวรพจน์แก้วสุนอายุ 31 ปีอาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยเล่าว่ารับแจ้งเหตุมีรถพลิกคว่ำรีบเดินทางมาตรวจสอบพบรถเก๋งพลิกตะแคงอยู่มีเพลิงลุกไหม้จึงประสานรถน้ำเข้าดับไฟพอควบคุมเพลิงได้พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งศพติดอยู่ในรถที่ถูกไฟไม่เสียหายทั้งคัน คาดว่าสาเหตุเกิดจากมีฝนตกถนนลื่นและมีการปรับปรุงถนนไม่มีไฟส่องสว่างทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เปิดคลิปไฟไหม้รถเก๋งนางแบบสาววัย 34 ปีหลังเสียหลักชนกาดเลนพลิกคว่ำเบื้องต้นสันนิษฐานเกิดจากฝนตกถนนอยู่ในช่วงปรับปรุงทำให้แสงสว่างไม่เพียงพอด้านเพื่อนแห่อาลัยพบมีคิวถ่ายแบบแต่เกิดเหตุสลดก่อน จากกรณีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนกาดเลนบริเวณถนนกาญจนาภิเษกช่วงที่กำลังก่อสร้างทำให้รถพลิกคว่ำไฟไหม้วอดทั้งคันพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นหญิงสภาพถูกเพลิงไหม้เกรียมทั้งร่างเมื่อเวลา 1:30 น.ของวันที่ 25 กันยายน 2565 ต่อมาทราบว่าคนขับชื่อ นางสาวสุริรัตน์มนัสสิริอมรเป็นนางแบบสาวสวยอายุ 34 ปีซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและเพื่อนสนิทเป็นอย่างมาก
รับแจ้งว่าเป็นรถ คว่ำครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะ ไม่รู้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ครับก็เลยมาตรวจสอบเบื้องต้นก่อน แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บก็ เป็นรถตะแคงอยู่แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้ครับ เบื้องต้นก็ประสาน รถน้ำมาดำเนินการพอ ควบคุมเพลิงได้ก็พบผู้เสียชีวิตในรถหนึ่งรายครับ
ทั้งนี้ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอหลังเกิดเหตุดังกล่าวพบว่าในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งของนางแบบสาวได้พลิกคว่ำตะแคงข้างอยู่บนถนนคู่ขนานถนนสายหลักทางหลวงหมายเลข 9 สภาพเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงทั้งคันเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมรถดับเพลิงเทศบาลตำบลเชียงรากก้นใช้เวลาประมาณ 30 นาทีสามารถควบคุมเพลิงได้อย่างสงบ ยังทำใจไม่ได้เพื่อนนางแบบสาวเผยมีนัดถ่ายแบบด้วยกันแต่เกิดเหตุสลดก่อน เศร้าเพื่อนของนางแบบสาวขับเก๋งชนกาดเลนเผยยังมีนัดถ่ายแบบด้วยกันเตรียมชุดไว้ให้แล้วแต่มาเกิดเหตุสลดเสียก่อนยังทำใจไม่ได้ จากกรณีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนกาดเลนบริเวณถนนกาญจนาภิเษกช่วงที่กำลังก่อสร้างทำให้รถพลิกคว่ำไฟไหม้วอดทั้งคันพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นหญิงสภาพถูกเพลิงไหม้เกรียมทั้งร่างเมื่อเวลา 1:30 น.ของวันที่ 25 กันยายน 2565 ต่อมาทราบว่าคนขับชื่อ นางสาวสุริรัตน์มนสิริอมรเป็นนางแบบสาวสวยอายุ 34 ปี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและเพื่อนสนิทเป็นอย่างมาก ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวมีเพื่อนและรุ่นพี่ที่สนิทได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยนางแบบสาวจำนวนมากโดยบางส่วนระบุว่านางแบบสาวยังมีนัดถ่ายแบบด้วยกันมีการเตรียมชุดไว้แล้วแต่มาเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นก่อน จากเหตุสลดดังกล่าวพบว่าใน Facebook ส่วนตัวของผู้เสียชีวิตได้มีเพื่อนสนิทรุ่นพี่ที่สนิทต่างโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้จำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุที่กระทันหันและไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและนางแบบสาวจะอยู่ในใจตลอดไป